สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ผมว่าสิมาตำปลาหมึกแซ่บๆครับพี่น้องครับ สู่พี่น้องกินนำกันครับ ผมได้ปลาหมึกมานำพี่น้องครับ ปลาหมึกหัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ครับ ปลาหมึกหัวพี่น้องครับ แซ่บๆกันครับ ตำปลาหมึกแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านนอกครับพี่น้องครับ เครื่องผมนะครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีนี่แหละพี่น้องครับ นี่ครับ มีต้นหอม นี่ครับ มีหอมป้อม พริกแดง แล้วก็มะนาวครับ แล้วก็หอมแดง มะเขือเคี่ยพี่น้องครับ ส่ำนี่แหละพี่น้องครับ แต่ว่าขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับ หาได้กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ ผมสิใส่ปลาแดกตอนนำครับพี่น้องครับ มา สูตรบ่าวกำธรครับ ตำปลาหมึกแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮานำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ก็เดินนำพี่น้องมา ผมก็สิมาลวกปลาหมึกพอเพิ่มๆแซ่บๆพี่น้องครับ ได้โหลดนี่พี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เห็นนะครับ ผมก็จะมาล้างต้นหอมก่อนนะครับพี่น้องครับ ต้นหอม หอมป้อมครับพี่น้อง ล้างเคี่ยๆครับ ผมสิซอยหอมแดงค่ำๆครับพี่น้องครับ อุ้ย หอมแดงครับ แล้วก็ซอยหอมจักหน่อยพี่น้องครับ ใส่น้ำพี่น้องครับ หอมครับ ต้นหอม พอค่ำแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแล้วนะพี่น้องเนาะ ผมก็จะมาใส่ปลาหมึก ใส่เป็นตัวเลยล่ะพี่น้อง อุ้ย ปลาหมึกพี่น้องครับ ผมก็สิลวกให้พอมันสุกจักหน่อยล่ะพี่น้องครับ กะว่ากินเนี่ยนุ่มๆพี่น้องครับ ป๊าด พี่น้องครับ เนี่ยขาวองตรงดีดีพี่น้องครับ ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ พุ่นนะ ตักมาใส่จานครับพี่น้องครับ ผมก็สิเอาปลาหมึกแล้วครับ มันฮ้อนหลายพี่น้องครับ ผมมาล้างน้ำจักหน่อยพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องครับ โอ้ พี่น้อง มันจังแซ่บนะครับ ครับ ปลาหมึกหัว โอ้ พี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มาจกปลาแดกกันพี่น้องครับ ปลาแดกตอนพี่น้อง โอ้ย หอมหลายๆครับ ปลาแดกโน่งครับ จกปลาแดกโน่ง จ้ำกับข้าวเหนียว สีกินข้าวเหนียวแซ่บๆครับพี่น้องครับ ขออนุญาตด้วยพี่น้องครับ ตอนพี่น้องครับ มาตัวง่ายๆพี่น้องครับ เลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวเดียวพอแล้วผมว่า ตัวเดียวพอแล้วพี่น้องครับ ก็ได้ตัวเดียวครับ พี่น้องครับ นะครับ เอาเลยพี่น้องครับ เอาเลย เพื่อให้คลิปมันสั้นขึ้นหนึ่งพี่น้องครับ เพื่อให้คลิปมันยาวครับ เอาเลยครับ ใส่พริกเผ็ดเลยพี่น้องครับ มันจังสาบซาดี ยกตำเลยพี่น้องครับ อุ้ย เสียงตำไหมครับ ตำอยู่ไฮ่อยู่นาบ้านเฮาเลยพี่น้องครับ เสียงตำโคกครับนะ ตำโคกพี่น้องครับ เสียงตำครับ แหลกๆให้พี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ เชี่ยๆครับ กินเป็นหน่วยเลยก็ได้ครับ เคี่ยวบักนาว มะนาวใส่ ใส่จักสองเปียงพี่น้องครับ กะว่าสองเปียงพอดีผมว่า สองเปียงยังไง ใส่เปียกนำ มันจั่งหอม ผงชูรสครับพี่น้องครับ เทหลายเลยพี่น้องครับ ให้นัวๆไปเลย ปึ๊บ นัวพอละผมว่า ผงชูรสครับ ผงชูรส ที่ขาดเลยครับ ปลาแดกครับพี่น้องครับ <laughs> ที่ขาดมาเลยคือปลาแดกครับ นี่ ปลาแดกขวดจักหน่อยพี่น้องครับ นัวๆไปเลย พอแล้ว นัวๆใส่เลยพี่น้องบัดนี้ นัวเลยบัดนี้ โอ้ยพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องครับ ครับ ปุ๊บ น้อง ตาย นะครับ โอ้พี่น้องครับ ตอนปลาแดกครับพี่น้องครับ ตัวนี้ว่าตัวนี้พี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ อ๋อ พี่น้องครับ ตำกับข้าวเหนียวนัวๆนะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายพี่น้องครับ โอ้ ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ตำนัวๆเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ปุ๊บ ใส่ปลาหมึกเลยพี่น้องครับ อันนี้ โอ้ อุ้ยพี่น้องครับ ปลาหมึกนุ่มๆพี่น้องครับ เฮาลวกพอนุ่มๆพี่น้องครับ บ่ลวกสุกหลายพี่น้อง ตำจักหน่อยพี่น้องครับ มันเข้ากันครับพี่น้องครับ ใส่เลยครับพี่น้องครับ ขึ้นสากเลย โอ้ย ตำเอาเลย โอ้ พี่น้องครับ แซ่บแซ่บพี่น้องครับ เบิ่งครับ นี่พี่น้องครับ โอ้ พี่น้อง ตำบักหุ่ง คือกันกับตำปลาหมึกล่ะพี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้ พี่น้องเห็นหน้าผมบ่น้อยเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ คือตำกับปลาหมึกล่ะพี่น้องครับ โอ้ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องครับ นัวๆนัวๆแต่แซ่บหลายพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ ปลาแดกตอนพี่น้องครับ นัวหลายพี่น้องครับ เอาละพี่น้องผมว่า ที่สุดกันแล้วผมว่า ซิมเลยพี่น้อง แซ่บแล้วครับ โอ้ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ แซ่บเลย โอ้พี่น้องครับ โปกหนาจักหน่อยพี่น้องครับ มันจั่งงาม พี่น้องจั่งมากินนำกันหลายๆ คน โปกหนาจักหน่อยพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับ นะครับ อาหารจานโปรดของผมครับมื้อนี้ครับ ตำปลาหมึกแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮาครับ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจบ่าวกำธรนะครับเด้อพี่น้องครับ เพื่อเป็นการติดตามคลิปที่บ่าวกำธรสิได้ลงเสนอให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นคลิปกิจกรรมต่างๆ นะครับเนาะ ด้านทำการเกษตรพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้มากินกับข้าวตำปลาหมึกกับบ่าวกำธรนะครับเด้อพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ